สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะฝนตกครับ บ้านท่ามกลางสายฝนนะคะ พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ครอบครัวอบอุ่น บ๊ายบายแยกทางกันแล้วเพราะว่าฝนตก พี่เมย์ค่ะ เขาแซวเขาแซวประกัน เขาแซวประกันว่าขี่สั่งตากฝน เดินตากฝนกลับบ้านครับ วันนี้เงียบมากนะคะไม่มีคนนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีแขกครับ ผมกลับบ้านก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามผมไปแสดงนะครับ <laughs> ไปนะครับฝนตกนะคะ
แม่
ตกฝนตก
แม่มีอะไรจะบอกแม่
เดี๋ยวเรานี่นะคะเราจะ เพราะว่าพี่ฟอร์มมาด้วยเนาะ เราจะกลับก่อนนะคุณพ่อกับลูกชายเราตามก้นมาเพราะว่าพี่เมย์ก็ถึงนู่นแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเจอกันอยู่บ้านนะคะ มาแล้วมาแล้ว ยังฝ่าวเลย <laughs> พ่อ ไป
มาหน่อยมามา
พ่อบอกไปกันมื้อนี้เมื่อยแห้ง <laughs> พ่อบอกมื้อนี้เมื่อยแห้ง
มามา
หิวนมครับ ไปหาคุณยายมาหิวนม
ข้าแต่เล่นเด้
ข้าแต่เล่นบ่สนใจเด้
ไล่กินบ่กินเนาะ
หมู่หลายเนาะ
ต้องขอบคุณไปเสื้อสีม่วงนี่ด้วยนะครับผมเจ้าของเสื้อคือโอ้โหกันน้ำนะฮะ
FC ให้ตั้งแต่ งานช่างเนาะ FC เพิ่นให้ตั้งแต่งานช่าง
เหมาะกับหน้าฝนเลย
เหมาะกับหน้าฝนพอเบิดว่า
แล้วก็หน้าหนาว
มันกันน้ำเนาะ
ร้อนเลยครับ
หน้าร้อนนี่ใส่บ่ <laughs> ทุกคน
ห่อนใจอะไรเลย
มันหนาเนาะแต่ว่าหน้าหนาวนี่พอดีเลย
หน้าหนาวพอดีเลย
เพราะว่ามื้อนั้น FC เพิ่นเอามาให้ล่มเนาะอ้ายเนาะ เดี๋ยวพอออกให้ก่อน หิวครับหิว หมูหลายห้น
เดี๋ยวหน่อยไหม
หิวนมครับ เป็นจังไหนลูก ว้า
น้องเล่น
<laughs> พี่พาน้องแล่นเลยนะ พี่เมย์พาจอยวิ่ง ประกันยานหมา ยานหมาพาน้องแลนดึงโซ อันนี้ออกจากข้อแม่จนเสือข้อแม่ขาด <sighs> หล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ FC ครับ <sighs> ขี้ผู้ใดนี่ ขี้ใคร บอกมาสิ ทำการเมียนขี้ก่อนนะคะ เป็นอย่างลูก ทำไมเหรือ เมืองทาเฮ้ย
อาป้าขอกินไอติมหน่อย
ลูกชายอายบ่แม่นสิรับแล้วบ่
โอ้ยสมควร
ตาเยิ้มๆ <laughs>
ขอกินไอติมหน่อย
อย่าทำปากนั่นนะ
อาป้า
พูดเต็มปาก
อาป้า อาป้า พ่อครับ
อะไร
อยากกินไอติม แม่ครับ
โอ้ลูกละ
ทำไมมันเกิดดินสีส้มมา
เดินมาตรงอันนั้นเด้แล้วดิน มันแฉะเด้ตรงลานแสดงใหม่เด้ลูก
ตัว เล็บเป็นสีส้มอะไรเป็นสีส้มหมดเลยขอจับหน่อย เดี๋ยว
นอนเตละลูก ง่วงนอนกับนอนเตละนอนซะ
อันนั้นไม่มีดินแคนแขนให้เล่น จะเล่นดินแคนแขนก่อน
ไม่เล่นแล้ว
ไม่มีดินแขนให้เล่นเลย
นอนได้แล้ว
รถพุ่งเกรงโดน
<laughs>
พ่อคุณกี พ่อคุณกี พ่อ
เชิญครับ
บ่ฝ่าวเลยว่ะง่วงนอน <laughs> กินแบบซ่าๆเอื่อยๆ เพราะว่ากินเต้าจีนอยู่โน่นก็โอ้โหเต็มละ <laughs> ลูกชายเรา ง่วงนอน กินก็กินแบบซ่าๆ อย่าลืมนะคะฝากดูด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> ฝากกดติดตามนะคะฝากติดตามคลิปหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวแม่นาง จะตัดคลิปตัดอะไรลงนะคะ คลิปที่ลูกชายเราไปหาคุณยาย อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะเพราะว่า เดี๋ยว ก็จะถึง1,000 ซับเนาะเดี๋ยวจะได้ฉลองกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นางจะเอาชุดมาให้ดูว่าลูกชายเราจะใส่ชุดไหนนะ
ไม่เอาพี่
นี่ชุดนี้นะคะ
โอ๊ย
จะให้อีพ่อใส่ให้ลูกชายตอนนั้นมันยาวแห้งไหมบ่พ่อ ฮะ ตอนนี้พ่อใดเพราะว่าตอนนั้นยาวแห้ง ก็มี ถึง1,000 ซับเดี๋ยวใส่ชุดนี้นะครับชุดหล่อนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะคะฝาก กด subscribe นะคะกดติดตามหน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะใส่ชุดนี้นะตอนนั้นตัวใหญ่มากนะ ตัวเสื้อนะไม่ใช่ตัว จ่อยนะ <laughs> ตัวเสื้อนะไม่ใช่ตัวจ่อย ตอนนั้นจ่อยใส่แล้วมันอันเนี้ย ค่อนข้างลำบาก แต่ก็บอกเลยว่ามันมาก แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้น่าจะพอดีแล้วแหละเพราะว่า เดี๋ยวแม่นางจะเช็คก่อนนะคะว่า มีตรงไหนอะไรยังไงนะคะที่ ชำรุดเสียหายนะคะเราจะได้ ซ่อมแซมกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณนะคะแม่น้องเนาะเจ้าของชุดนะคะ ก็ทำมาให้ตั้งแต่ ลูกชายเราได้ ขวบกว่าๆเนาะ ก็นี่ค่ะ สระน้ำนะคะของคุณแม่หญิงนะคะคุณแม่หญิงอัจฉริยานะคะขอบคุณมากๆเลย ทำให้ลูกชายเรามีสระอโนดาตนะครับส่วนตัวนะครับผม ลูกชายเรามาถึงบ้านฝนหยุดตกค่ะฝนเศร้าลิ้น ปากกยางตากฝนมาตั้งแต่ผ่านไม่ใหญ่ <laughs> โอ้ยจนมาหอนเฮือนหอนเฮือนในข้าวนึงฝนเศร้าลิ้นเนาะโอ้ คุณฝนทำไมช่างใจร้ายกับลูกชายเราอย่างนี้ <laughs> คือว่าลูกชายเขาหอนบ่เพิ่นก็เลยตกอันนี้นะนี่นะพี่สีตา เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ <laughs> พี่สีตารู้ทันโอ้ยพี่สีตาไหม ขาแดงจึงขึงเลยอันไปถูเตียงเพิ่น เตียงเขาทาเหล็กไอทาสีไว้ ลูกชายเราก็ไปถูซะ แม่นางไม่กลัวอะไรนะคะกลัวไปนั่ง เตียงเพิ่นหักเนาะ คนแห่งขี้ดื้อ เดี๋ยวก็จะทำการซ่อมแซมส่วนที่ ชุดมันชำรุดนะคะแล้วก็ ถึงวันซับนะคะเราจะใส่ชุดว่ายน้ำไม่ใช่ชุดว่ายน้ำชุดลายดอกเล่นน้ำ เดี๋ยวลูกชายเราจะใส่ชุดลายดอกเล่นน้ำนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักพักก็น่าไม่นานคิดว่าน่าจะหลับแล้วแหละเพราะว่าตาเยิ้มมากแล้ว สักพักก็คงหลับเพราะว่าไปอยู่นู่น โอ้โหกินแบบไอ้นี่เลย จะเอาไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลือกเอาอันใหม่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ <laughs> โต๊ะจีนนะบุฟเฟ่ แล้วก็สาว ไปเจอคุณยายนะไปเจอผู้สาวนะน้องครีมเนาะ อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องแม่จันทร์ทิพย์แม่จ่อยแล้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะ